เด้อ
บายดีพี่น้อง
ปลาแห้งบ่
ปลาแห้ง ปลาเทก ได้มา จากเรามาไปซะ
ขอสิปิ้งกับปู
อ๋อเน่าบ่ได้ ห้ามเอ้ยมาทางนี้เลยลูก
บ่เน่า ขอสิปิ้งตัวเดียว จักนาที
สี่ น้อย มาเบิ่งน้องลูกข้างห้างนะ ข้างร้าน
มาน้องอยู่แถวนี้ ให้เปิดเพลง
ปลาแห้ง ปลาซีปลา ตัวนี้น้อยหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันเลยเสียบ เสากับเด็กๆ มันสุกแล้ว
ก็สิ้นได้สะ
กินไปหา
อืม ปลาตัวใหญ่ใช่ไหม
ไปไหม เรียบร้อยจ้ะไปกิน ขาขาวลูก
ไหม เอาตัวหน่อยไหม
เอาถอดเกิบออกลูกถอดเกิบออก
อีก้อนนั่นไง
กินข้าวเช้าแล้วมันนี่ เจ็ดโมง บรรยากาศ อาหารเช้าเฮาก็ มีหยังเลย อันนี้มาทางหน้าพี่ลูกเฮาจังนั่งสาด
มีปลาตัวนั้นไง
อืม
แม่ตัวไหนไง
หืม
ตัวนั้นไง ก็ได้อันนั้น
อืม
อ๋อ โอ้เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาหน้ามาแล้วแม่
หนใจ เอาวะ หนใจ
ขางก็ไม่นี่ขางไม่นี่นี่ขางนอกนี่อีลองยับไปอีก
นี่ปลา โอ้ยน้
โอ้ยหายอ้อยน้ำ
อ๋อตัวใหญ่หายกันนะบ่
กินลูก มาได้พี่น้อง กินปิ้งปลาแห้ง
ำแม่
โอ้ยอย่าไปทูไปถูที่สิโอ้ย บุกินอย่าอย่าดื้อเด้อ
แม่ส่งน้ำดิ
อืม ใกล้ไปใช้
มา
พี่เราเล่นบ่ เฮ้ เพิ่มไผ เอารถมาขี่ไปเลย เอา เนี่ย
น้องกัดแล้ว
กินไปเลย
น้องกัดแล้ว
น้องแปรงฟันอยู่ เพิ่นบ่มีเวียกตื่นมากินรถ อืม แบบที่ อีนมไป นม แม่สู กินข้าว หามาได้บักหาม
อืม
ป้าขึ้นรถเฮียน่ะ โนมา อ่ะ ไป มือเห็นไหมไป นี่หน่อยข้างนอก
อืม
อีนมโอ้ยเอานมนมนมอ่ะ
มาเลยยังกินข้าวแต่เลิกใช่ไหม
มองกล้องก่อน
นี่ของเจ้า
ป้าโทรมาหาเหล็กเด็กหน่อย แก้ม มากินข้าวลูก
ฮะ ก่อน กายเอามา โอ้กูอยากตีมันตับตับตับเนี่ย
เงินลายค่ะ
เสียเลย เสียก่อน
แมวนี่
แมวในใส
มานั่งเจ๊
มากินข้าว
มา มามาเยอะ มาลองก่อน
นั่งกินข้าวหน่อย
เอาบ้านไหนบ้าง
สบายดีครับ นั่งดี
มากินเด็ก
ๆอ่าลืม
เฮ้ย
มากินเด็ก
กิน
มัน ดูไหน
นี่เดี๋ยว
กิน
เอาละ นี่ละ อร่อย กินน้ำกัน
กิน
กินน้ำกันลูก
นั่นไง
แล้วก็บอกมากินค่ะบอกโน่มาแม่ ไปยังอ่ะ เราก็เลี้ยวกินแล้วเราก็เลี้ยวกินเมื่อบ้านอีบ้าง
โน่ มากินข้าวมาจังเมื่อมา
อยากที่ แล้วก็มีมาม่ากินผลลังสองลัง
เอานี่วะ
จำเจียวเลยร้านยังแซ่บ
ทำไมรู้สึกเหมือนไอ้แป๊บซี่มันเตี้ยเทวะ
ฮะ
ไอ้แป๊บซี่มันเตี้ย
มันอ้วน มาไม่เอาให้ วางไม่เอาให้
นั่นนะ
น้ำที่ไป ที่ถ่ายรูป
อยากเห็นอ่ะ
ขอไปดูดูโทรศัพท์อ่ะ
แม่ ไปหน่อย
ที่เห็นจนเต็มเลย
แม่เอาไปหน่อยด้วย แม่หมู
ไอ้โน่มากินข้าวมาเร็วๆ นี่สลับเท่าเลย
เหมาะ
มันจะไม่เห็น
เต็ม
มากินข้าวโลด
กินลงมากินลงกินแล้วหนักแล้ว
พี่โน่
กินข้าว
พี่โน่
โอ๊ย
ไปใช่เด้อแท้
พี่โน่
ไปไหน
เห็นจริงเหรอ กินนั่นโล
เออ ที่สว่างนะ
อยากเห็นรูปอ่ะ
มามามา
พี่อ้วนพี่อ้วนถ่ายไว้
อู้บักหน่อยนี่กันเนาะ
สี่ร้อยมาให้ไอ้เขาน้ำลูก หลับเท่าบ่อยากบ่อยากไปแต่เอา
กินบ่ล่ะไอ้ไอ้โน่หน้าเท่านะ
สวัสดีพี่น้อง
ถ้าอยากไปตั้งเอา
ถ้าอยากก็ไปตั้งเอา
ไปขี่รถบังคับไป
ให้มาส่งเงินอะหลังเมื่อคืน ฮะ
โดม
โหดีนะ
เออ
อ๋อไปเจอหมู่
มันเจ็บให้
มึงแป๊บกี้
เขาอ่านกินน้ำลูก
เฮาหาจะบ่เห็น
อันหนังเสียอยู่งาน
เอาน้ำกิน
เอาอยู่เฮือนดีพอ
แม่เอาน้ำ
มึงมาคนดีพี่
เพื่อนได้อยู่ลุ่มเพื่อน
แม่
มึงมาไปน่ะ มาแทงสิบสี่บ่
กินได้
แม่น
แล้วสิโทรหาไผเว้ย
มือโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ในแม่
กินแน่
มึงไม่ใช่ลูก
จ้า
อืมอืม
อะไร
อันนี้อันนี้อันนี้แม่ให้
อะไรนี่
เฮ้ยเขาคือเขาผู้ชายแล้ว
เอาเอามา
หลุดยังไม่เลยเนาะ
บักบัวโอ้ยหางก็เก่งแบบแบบแบบ
ไปเบิ่ง
ฮัลโหลจีลิน
ไปเบิ่ง
หลุดละซุยหลุดละซุย ลูกี้ก็อยู่นั่นแหละฮะ
ดอกจีลิน
อืม
ไก่ซุยนี่บ่
อืม
ดอกจีลินนะดอกจีลิน
ห้องห้องห้องบายบอกบอกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายรถบ๊ายบาย เร็วบ๊ายบายบ๊ายบายไม่รู้อะไรผม
บักบู
บ๊ายบาย
ไปไหมไปขี่รถใหญ่เลยเร็ว
บ๊ายบายไกลใจป่ะ
ไปขึ้นรถเลยเร็วขึ้นรถ
ไปป่ะผม
โอ้ยดำมันลงเลยนะบักข้างหน้านะ ดำมันลงแน่บักเสือดำ
ว่าบ่ได้ให้มันไทยแท้นี่เฮ้ย
ยืนแทน เป็นทานไทยมันสมุน
ดำมันไม่เท่าเนี่ยนะแถวนี้สิบ่
แม่โยนน้ำมาแม่
ฮะ
โยนนั้น
หลุดคุยดินบ่
มันไปเรียน
อย่ามองฮาม
นี่เขาอยู่เนาะ รู้อยากกินลาบปลาชุก
จับเจออะไรเจอจับ
ไอ้มาอีกเลย แบบง่ายๆยักออกมาเหมือนของมัน อืมบรรยากาศดี
บักกิโน่นี่มา กินกินคุยกินลาบปลาไหนโน่เมื่อบ่ต้องไปกินน้ำเขา
โอ้น้ำ มันนี่
ทำไมทำไมแกม กินกิน เอ้ยยกหาย
คนร้ายขึ้นขึ้น
รอ คนไรมา
มันเรื่อง อย่าเฮ็ดกล้องแม่อุ๊ยบึ้งบึ้งกูสิตีบัก
มากับพ่อมาโอ้ย
จะไปกินด้วยกันเลยลูกเด้อ
น้ำน้ำเล็ก น้ำ
ไปบีบกินเองตีมือก็มี
ตั้น
ทีมแซ่ลูกมันกลางทิพ
มันก็บีมันนะ นี่อะไรเนาะ เดี๋ยวฮะอะไรอะไรก็บ่เห็น
มันนอนอยู่รถ
มาจากบง หมอลำปิดบ่
บักบู
อ้าม
ไปพอพออาตวนก็อยู่นะ
อืม ห้องระบาดอาตวน ระบาดพวกอาตวนนะ ตายนะ
อืม
บางเร็ว
อาตวนเห็นบ่
ไม่เห็น
แต่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
นม